อ่ะอันนี้อันนี้คนสวยที่สุดในจตุจักรนะคะ
สวัสดีครับ
ว่าว่าให้เหมือนนางสาวไทยในอยสิ <laughs> มีอะไรคะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
โอ้ Family Rabbit
คนขายค่ะ
คนขายใช่ไหมฮะ
คนขายจบไม่ต้องหาแล้ว
น่ารักมากนะครับ
ที่ร้านก็จะมีพวกแมงมุมเนี่ยเลิศ
อ่าทารันทูล่านะครับ
มีมีมีตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่งนี่หว่านี่
ๆใช
ส่วยๆ ทั้งนั้นเลย
ไม่เอามาเลย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ยังสู้ไม่ได้คนขายนะคนขายยังเด่นกว่านะฮะ
มันจะหมดละวาง มาของมา
นี่มันแบบ
บอกเลย
เอาจริงๆมันก็เกินไปหรือเปล่าคุณพี่มันแบบไม่ดีเวลามันออกช่องมัน
เออ จริงๆกระดุมมิติเยอะเยอะไปนะติดเยอะไปเยอะไปเยอะไป
ไม่ได้ เนี่ยค่ะที่ร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหนูใช่ค่ะ
โอ้ยมีแกสบี้ แกสบี้โอ้ยแกสเป็นแกสบี้เป็นหนูที่แบบราคาค่อนข้างที่จะดีนะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกสีอะไร albino เหรอ ตาแดงหรือไม่ใช่
ใช่ค่ะอาบิโนค่ะ
albino เนาะ
เลิศๆเลย
เลิศๆเลยนะครับ
ใช่
พวกนี้เริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่เอ่ย
ที่ร้านเริ่มต้นหลักร้อยเองห้าร้อยเองคุณพี่ถูกมากจริงเริ่มต้นที่ห้าร้อย
ฮะ แกสบี้เนี่ยนะห้าร้อย
ถ้าขาวตาแดงที่ร้านเริ่มต้นห้าร้อยมาได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จัดไปนะครับ ร้านอยู่ตรงนี้นะ ประตูอันนี้ประตูอะไรประตูสาม
ใช่ค่ะ
เจเจมอเดินตรงมาอย่างเดียว วันธรรมดาเปิดไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวัน
อย่ามาไวนะคะคุณลูกค้าต้องมาหลังเที่ยงเท่านั้นเพราะว่าพ่อค้าเมา
เป็น เป็นคนเที่ยงทำ
แหงแหงแหง
ใช่ค่ะ
ไม่เที่ยงไม่ทำนะ
แหงพ่อค้าแหง
ทำตลอด
ทำตลอด โอ้ยน่ารัก
นี่นี่ด้านด้านนี้ตัวจี๊ดอีกตัวหนึ่งนะฮะดูท่าเขากินข้าวสิ
อ
อุ้ยดาราอุ้ย
ถ้าเรามาเนี่ยเราสามารถหาอะไรมาป้อนเขาได้นะครับ
่า
ว้าย
ตอนนี้
ได้ ชอบกินของฟรีอยู่พอดีเลย
มีทุกอย่างนะครับ
แต่ลูกค้าอย่าลืมสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวติดเชื้อ
ไปไปต่อโอเคนะไปละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนประตูใหม่
มีแก๊สก็มี